ไข่มีประโยชน์มหาศาลอย่าทิ้งนะคะที่เหลือใช้ในครัวเรือน เดี๋ยววันนี้ Kru~noo จะมาบอกประโยชน์ของไข่ให้กับทุกคนนะคะ ไข่ที่มีที่เหลือในครัวเรือนทุกบ้านต้องทานไข่กันอยู่แล้วค่ะ อย่างบ้าน Kru~noo เนาะวันหนึ่งก็ทานไข่กันคนละหนึ่งฟองนะคะ บ้านหนึ่งมีสองบางวันก็สี่นะคะ แล้วแต่ว่าเมนูที่จะเกิดขึ้น ก็เมื่อเหลือแล้วนะคะ ไข่มันจะมีลักษณะของไข่ต้มเนาะ ถ้าเกิดไข่ต้มมันจะมีเนื้อตรงเนี้ย แต่ถ้ากรณีไข่ที่เราเป็นไข่สดที่เราไม่ได้ต้ม เราก็จะทำไงคะอ่าแกะมันก็จะไม่มีตัวส่วนอื่นที่เป็นหลงเหลืออยู่ เป็นแค่ไข่ขาว ดังนั้นเทคนิคก็คืออ่าเอาไข่มาตากแดดค่ะ ให้โดนแดดเยอะๆ ให้โดนแดดเยอะๆ แดดเป้งๆ ตรงหน้าร้อนเนี่ยดีมากๆ เพราะว่าหน้าฝนฝนตกมันอาจจะทำให้ไข่เราเป็นเชื้อราเนี่ย อันนี้เอา Kru~noo ตากตั้งแต่เป็นหน้าฝนเอาไว้ให้ดูเห็นไหมคะ อ่าถามว่าตรงนี้เป็นอะไรไหม ถ้าเราตากแดดถึงๆนะคะ อย่างบางส่วนบางล่างยังไม่เห็นเนี่ย ก็เอามาทุบ เอามาทุบค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ Kru~noo ทุบมาแล้วทั้งหมดนะคะ เห็นไหม เนี่ยทุบมาแล้วทั้งหมด เห็นไหมคะ อ่ะ เพื่อจะเป็นไงคะ เตรียมที่จะไปทำประโยชน์ อ่า ทีนี้ถ้าไม่ได้ทุบแบบนี้ เราก็ทำยังไงคะ เอาไข่ไปคั่วให้มันแห้ง หรือมันเก่าอ่ะ มันจะทุบง่าย แล้วก็สามารถใช้ได้เลย ถ้าเราจะรีบใช้ ดังนั้นก็คือ Kru~noo จะตากไข่ไว้ประมาณเดือนหนึ่งอ่ะ หรือประมาณสองอาทิตย์ ประโยชน์ของไข่เอามาทำอะไรบ้าง ก็ในเปลือกไข่เอามาทำทางด้านการเกษตรก็คือมารองก้นหลุม เพราะมันเป็นการตัวที่ปรับค่า พี เอช ก็คือลดความเป็นกรดให้มีความด่างมากขึ้น เพราะว่าถ้ามีกรดมากๆ พืชก็จะไม่เจริญเติบโตเนาะ อ่า แล้วก็ตรงนี้เมื่อรองก้นหลุมเสร็จแล้วก็สามารถเอาไปทำอะไรคะ โรยโปรยค่ะ โปรยที่ข้างหน้า อ่า กระถางต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ หรือกระถางของไม้เครื่องครัว หรือพืชผลต่างๆ การโรยหนึ่งป้องกันแมลง อ่า แมลงศัตรูพืชที่จะมากัดกินนะคะ รวมถึงมะพร้าวด้วยนะ ไอ้ตรงที่เป็นแง่ของเขาเนี่ยก็จะช่วยได้ เขาก็จะไม่มากัดกินในตัวของพืชผักผลไม้เรา อ่า ตรงนี้ก็คือกันมด กันแมลง กันศัตรูพืชที่เป็นตัวแมลงต่างๆ เนาะ แล้วก็ที่สำคัญที่ Kru~noo ใช้เป็นหลักเลย Kru~noo เอามาผสมกับปุ๋ยหมักไม่กับกองที่มีธาตุ เอ็น พี เค ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียมอยู่แล้ว โดยใส่ตัวนี้ อันนี้เขาเรียกว่าแคลเซียมเนาะ ซึ่งเป็นโบรอน ผสมคลุกเคล้าเข้าไปในปุ๋ยหมักนะที่มีธาตุอาหารครบธาตุหลักธาตุรองอยู่แล้ว ใส่ไปในนั้นด้วยนะคะ ก็จะทำให้มาแล้ว ขอบคุณค่ะ น้ำมะพร้าว <laughs> ขอบคุณนะคะ อืมโอ้โห ชื่นใจมะพร้าวในสวนเรานะคะ ซึ่งก็ใช้ตัวนี้ด้วยนะคะ ก็คือ เอ่อ เปลือกไข่ ขออนุญาตอีกคลิปหนึ่งนะคะ ชื่นใจ อ่ะ เมื่อกี้ได้ประโยชน์จากการโดยที่เขาเป็นไงคะ อ่า เป็นตัววัสดุปลูก นะคะ ไปเพิ่ม เพิ่มแล้วดียังไง ใส่แล้วเป็นยังไง อ่า เมื่อเราใส่ตรงนี้เป็นโบรอนก็คือทำให้ใบใหญ่หนา ถ้าเป็นความสีก็คือสีเขาจะเขียว ทานแล้วกรอบคะน้ากรอบ ผักแคลกรอบเนี่ย ใน ในที่คุณหนูปลูกเนาะ มันก็จะเพิ่มก้าน ก้านของต้นก้านใบก็จะแข็งแรง อ่ะ เราก็สำหรับค่ะ อย่างคุณหนูเนี่ยก็จะผสมไอ้นี่ไปด้วย นี่คือ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขี้เถ้าเนาะ เพราะว่าตัวขี้เถ้าเนี่ยก็จะเพิ่มความเหนียวเนาะ เอาสองอย่างนี้รวมกันจะเพิ่มความเหนียวทำให้ เอ่อ พืชผลของเราอะคั่วไม่หลุดคั่วเหนียวเนาะ อันนี้ แล้วก็นอกจากที่จะดีทางพืชผลทางเกษตรในครัวเรือนค่ะทุกคน สามารถเอาเปลือกไข่ที่ทุบๆละเอียดแล้วเนี่ยเอามาขัด ขัดก้นหม้อ ขัดพร้อมกับตัวขี้เถ้าเมื่อกี้ ตูดหม้อจะขาว ตูดกระทะจะขาว <laughs> ขัดหน้าขาวไหมแรงไปนะคะ เดี๋ยวทำให้ผิวเสีย แต่สามารถทุบให้ละเอียดหรือปั่นด้วยเครื่องปั่นแล้วเอามาผสมกับโยเกิร์ตแล้วก็น้ำผึ้งขัดผิว มันจะเขาเรียกว่า เอ่อ ช่วยเคลียร์เรื่องของเซลล์ที่ตายแล้วอะ เอ่อ เซลล์ที่ตายแล้วของผิวเราอะ ทำให้ผิวเราอะเนียนเนาะ อ่า ทำให้ผิวเราเนียนเนาะ แล้วอีกประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือ เอาเปลือกไข่เนี่ยแหละค่ะ ที่เราทุบแล้วนะ ต้องให้ทุบนะ มันจะเกิดกลิ่นเนาะ อ่า สามารถดับกลิ่นอับชื้นได้ในห้องน้ำเนี่ย เอาไปใส่ถุงเท้า หรือใส่อะไรที่เป็นถุงผ้าเล็กๆ แล้วเอาไปวางไว้ มันก็จะช่วย ดูดกลิ่นอับได้เนาะ อ่า คุยไผ่ อ่า ไม่ใช่คุยไผ่ เปลือกไข่ทำอะไรได้อีก ทำอะไรได้อีก เอ่อ บางคนเขาเอาไปไข่ทั้งฟองแบบเนี้ย เขาก็จะเจาะ โอ้ยโอ้ย ลูกๆตามเป็นพรวนจ้ะ <laughs> เจาะแค่ส่วนบนตรงเนี้ย แล้วเขาเอาไข่แดงไข่ขาวออก แล้วเขาก็เอาดอกไม้อะไปใส่ในนี้ค่ะทุกคน แล้วเอาน้ำใส่ พอเอาน้ำใส่เสร็จแล้วเป็นไงคะ เอาไปใส่ในตู้เย็น แล้วพอมันแข็งในช่องฟรีซนะ แกะออกมาปั๊บกลายเป็นก้อนน้ำแข็งที่มีดอกไม้สวย เดี๋ยวคุณหนูจะทำ เราจะเป็นคลิปให้ทุกคนดูก็คือ เราจะมีน้ำแข็งสำหรับแช่ในงานเลี้ยงปาร์ตี้สังสรรค์ หรือเราอยากแช่ ผักกรอบ ผักสด ผลไม้ หรืออะไรที่เย็นๆแล้วเราวาง มันจะสวยอ่ะ เพราะว่ามันเป็นรูปไข่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ แล้วหลายคนอาจจะสมมุติว่าเราเทปูนเนาะ หรือเราทำเรื่องเขาเขาเรียกว่าโมโมเสกใช่ไหม ก็คือเทไปปั๊บ แล้วก็เอาเปลือกไข่เนี่ยไปวาง มันคงน่ารักเนาะ แล้วเราก็ประดับด้วยเนี่ยเปลือกไข่ เพราะสีของแต่ละไข่อะ เขาเรียกว่ามี shading เนาะ มีความเป็นแบบอมตะอะ ดูดิ ไข่หยิบไข่มาสามฟองสีก็ต่างกันเลย แล้วเราเอาเปลือกไข่ตรงนี้มาประดับประดิษฐ์ประดอย อ่า ข้างๆตัวปูนที่เราวางไว้อะ อันนี้ก็คือประโยชน์จากไข่ทั้งหมดนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน แล้วก็สนุกสนานในการเอาวัสดุเหลือใช้ในครัวเรานี่แหละมาเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกด ซับสไครบ์ ติดตาม Kru~noo ไว้นะคะ Kru~noo เกษตรทำเงินในช่องของตรงนี้จะนำแบ่งปันความรู้ต่างๆมาให้กับพวกเรานะคะ แล้วถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ นี่ไข่ ไข่ไก่อารมณ์ดีนะคะ แดงแดง <laughs> บายบาย สวัสดีค่ะทุกคน อ๋อ วันนี้ Kru~noo กลับมาจากวัดมา เป็นวันมาฆบูชา แล้วหนูจะลงคลิปนี้นะ ขออนุโมทนาบุญให้กับทุกคนที่เป็น เอฟ ซี Kru~noo นะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีจิตใจที่เบิกบาน แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าศีลห้ารักษาใจเนาะ กายใจเราแข็งแรงสมบูรณ์ สุขภาพจิตเราก็จะดีนะคะ ก็รักษาศีลห้า เป็นการที่เขาเรียกว่า เป็นเกราะคุ้มกันภัยเนาะ เป็นความดีสำหรับตัวเรา มันจะทำให้เราทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ แล้วเราก็ไม่เอาเปรียบใคร ตัวเราเองก็ทำอะไรเราก็มั่นคงมีสตินะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ